เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เราก็เข้าสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คำถามข้อที่สี่ สำหรับสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกในวันนี้เนี่ย จะเป็นคำแถม ที่แม้ไม่ได้ถามก็จะตอบให้ฟัง นี่หน่อยเออ ซึ่งคำแถมในวันนี้ก็คือ เรื่องราวการสร้างบารมีในพุทธันดรที่ผ่านมา ของ ตัวลูกคือพระ วาริส และพระพี่ชายของตัวลูกด้วย เรื่องก็มีอยู่ว่า ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเรื่องนานมาแล้ว นานจนจำไม่ได้แล้ว นี่นะในกาลครั้งหนึ่งนะ ในพุทธันดรที่ผ่านมานะจ๊ะ เธอลูกและพระพี่ชายของลูกก็ได้เกิดมาสร้างบารมีร่วมกับมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะด้วยเช่นกัน เพียงแต่ตัวลูกและพระพี่ชายของลูก จะไม่ได้เกิดในครอบครัวเดียวกันเหมือนอย่างเช่นในภพชาติปัจจุบันนี้ โดยในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย พระพี่ชายลูก ได้เกิดเป็นกุลบุตรหนุ่มรูปหล่อ ผู้เอาการเอางาน อยู่ในตระกูลของนายช่าง ที่ทำงานเกี่ยวกับการก่อสร้าง อยู่ในแคว้นของพระราชาองค์ที่ออกบวช ซึ่งตระกูลนายช่างพระพิชาลูกในภพชาตินั้น จะมีลักษณะคล้ายๆกับบริษัทรับเหมาก่อสร้างในยุคปัจจุบันนี้ และเมื่อพระพี่ชายของลูกในภพชาตินั้น เติบใหญ่ขึ้นมา ตัวเขาก็ได้ตั้งใจช่วยเหลือกิจการงานทุกอย่างของ ครอบครัวเป็นอย่างดี ซึ่งพระพี่ชายตัวลูกในภพชาตินั้น จะมีอัธยาศัยที่ขยันขันแข็ง เอาการเอางานและเอาใจใส่ ในงานทุกๆอย่างที่ตัวเขารับผิดชอบอยู่เสมอเสมอ ด้วยอัธยาศัยดังกล่าวนี้เอง จึงทำให้ตัวเขาได้กลายเป็นผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้าง หรือในยุคปัจจุบันนี้ก็คือวิศวกรโยธา นี่นั่นเนาะ วิศวกรโยธาพุทธันดรผ่านมา ที่มีความเชี่ยวชาญในงานก่อสร้างเป็นอย่างมากนั่นเอง ซึ่งในช่วงที่ พระพิชาแห่งลูกในภพชาตินั้น ได้ทำงานเป็นผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างอยู่นั้น ในช่วงเวลานั้นก็ตรงกับช่วงเวลาที่วัดใหม่ของพระเถระ ผู้สืบทอด ต่อจากพระมหาเถระ หรือคุณยายอาจารย์ของเรานะจ๊ะ กำลังดำเนินงานก่อสร้างอยู่พอดี และเนื่องจากวัดใหม่แห่งนี้มีพื้นที่การก่อสร้าง ที่ค่อนข้างจะกว้างขวางเป็นอย่างมาก ดังนั้นเพื่อให้งานก่อสร้างวัดใหม่แห่งนี้ สำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็ว ทางทีมงานสร้างวัดจึงได้มีการแบ่งพื้นที่ก่อสร้าง ออกเป็นหลายๆส่วน ซึ่งหนึ่งในพื้นที่หลายๆส่วนนั้นก็มีพื้นที่ การก่อสร้างอยู่ส่วนหนึ่งที่ทางทีมงานก่อสร้างได้มาติดต่อว่าจ้าง ให้พระพิชาแห่งลูกภพชาตินั้น มารับเหมาดูแลการก่อสร้างในเขตพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งทางพระพิชาแห่งตัวลูกภพชาตินั้นก็ได้ตอบรับภารกิจที่สำคัญนี้ ด้วยความยินดีและเต็มใจเป็นอย่างมาก และเมื่องานก่อสร้างวัดใหม่ในพื้นที่ส่วนดังกล่าวได้เริ่มต้นขึ้น พระพิชาแห่งตัวลูกในภพชาตินั้นก็ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างในทันที ซึ่งในช่วงเวลาที่ พระพิชาแห่งตัวลูกพักจากการควบคุมงานก่อสร้าง ตัวเขาก็จะหาโอกาสไปสนทนาธรรมและก็ฟังธรรม เกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุญบาปหรือเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นต้น ทั้งจากพระภิกษุ ผู้มีหน้าที่ดูแลการก่อสร้าง และเหล่ากัลยาณมิตร ที่มาติดต่อประสานงานเกี่ยวกับการก่อสร้างกับตัวเขา อยู่หลายครั้งหลายครา เมื่อพระบิดาแห่งตัวโลกได้พบชาตินั้นได้มีโอกาส ฟังธรรมะและเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ที่มีเหตุมีผลและสามารถ ตรองตามได้เช่นนี้เนี่ย จึงเป็นผลทำให้ตัวเขาเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะ และโมคณะเป็นอย่างมาก ในเวลาต่อมา เมื่องานก่อสร้างในส่วนที่ พระพิชาแห่งตัวลูกในภพชาตินั้นรับผิดชอบอยู่ ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ตัวเขาจึงเริ่มเข้าวัดเพื่อฟังธรรมและปฏิบัติธรรม แบบจัดเต็มเลย หรือแบบเต็มที่มากขึ้น เมื่อพระพิชาของลูกในภพชาตินั้นได้มีโอกาส ฟังธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ลิ้มรสแห่งธรรมจากการ ลงมือปฏิบัติด้วยตัวของเขาเองแล้ว ตัวเขาก็ยิ่งรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะ และโมคณะมากยิ่งขึ้นไปอีก ไม่เพียงแค่นั้น ตัวเขายังเข้าใจถึงเป้าหมายของการเกิดมาสร้างบารมี ที่ลึกซึ้งมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้นี่พระพิชาของลูกในภพชาตินั้น จึงได้ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเรื่อยมาเลย ต่อมาเมื่อ พระพิชาตัวลูกในภพชาตินั้น ได้มีอายุย่างเข้าสู่วัยกลางคนแล้ว ตัวเขาจึงได้ตัดสินใจ อย่างเด็ดขาด ที่จะสร้างบารมีอย่างเข้มข้นยิ่งยิ่งขึ้นไป จากการออกจากเรือนเหมือนนกที่จากคอน ออกบวชสร้างบารมีเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา สาธุจ้ะ บวชในวัยกลางคนนะจ๊ะ และหลังจากที่พระพิชาตัวลูกในภพชาตินั้นได้ออกบวชแล้ว ตัวเขาก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรม โดยการฝึกตนตนหิวว่าเมนตบะเป็นพระแท้ อีกทั้งตัวเขายังได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ควบคู่กับการทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะ ให้กับสาธุชนผู้มีบุญในที่ต่างๆไปจนตลอดชีวิตอีกด้วยนี่จ้ะ และเมื่อพระพิจารตัวโลกภพชาตินั้นว่างเว้นจากภารกิจงาน เผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ตัวเขาก็จะชอบปลีกวิเวก เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่เสมอเสมอ และด้วยผลแห่งความเพียรที่ทำอย่างถูกหลักวิชานี้เอง จึงทำให้ตัวเขาในภพชาตินั้น มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีมากๆคือ สามารถเข้าถึงพระธรรมกายที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด สาธุ โอ้แต่ชาตินี้ทำได้เหมือน พุทธันดรที่ผ่านมาก็ดีอะเนาะ ส่วนเรื่องราว การสร้างบารมีของตัวลูกเองหรือพระน้องชายที่ส่งเคสมานี่นะจ๊ะ ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนี่ย ตัวลูกในภพชาตินั้น ก็ได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อ น่ารักเออ อยู่ในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ และมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก และด้วยความที่ตัวลูกในภพชาตินั้นได้เกิดในครอบครัวที่เป็นสัมมาทิฏฐิ และนับถือพระพุทธศาสนานี้เอง จึงทำให้ตัวลูกมีโอกาสได้ติดสอยให้ตามสมาชิกในครอบครัว ไปเข้าวัดสั่งสมบุญฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมตั้งแต่ยังเยาว์วัย นี่บุญเก่าเนาะ และเมื่อเริ่มโตขึ้น จนถึงช่วงวัยที่ตัวลูกสามารถจะบวชเป็นสามเณรได้ แม้ว่าตัวลูกจะ แลดูเป็นเด็กน้อยน่ารักเหมือนกับเด็กทั่วๆไป แต่หัวใจของลูกกลับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะศึกษา พระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่เปี่ยมล้นอยู่ในหัวใจของตัวลูกนี่เอง จึงทำให้ตัวลูกได้ตัดสินใจสละชีวิตทางโลก แล้วเข้าวัดออกบวชเป็นสามเณร ผู้เป็นเทือกเถาลกอของพระชินสีโดยไม่ลังเลเลย อุ้ยน่ารักเนาะ โอ้ หลังจากที่ตัวลูกในภพชาตินั้นได้ออกบวชเป็นสามเณรแล้ว ตัวลูกก็ได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เรื่อยมา ซึ่งณช่วงเวลานั้น ตัวลูกก็รู้สึกมีความสุขกับเพศภาวะของความเป็นสามเณรนี้ เป็นอย่างมากโอ้ดูมีความสุขเนาะ นี่เนาะ ต่อมาเมื่อตัวลูกในภพชาตินั้น เติบใหญ่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น พอมาถึงช่วงนี้สิ ฮอร์โมนมันเปลี่ยน ตัวลูกก็เลยมีความคิด ประเภทนี้เกิดขึ้นมาบ่อยๆว่า เออตัวลูกอยากที่จะไปเที่ยวเล่นสนุกสนานแบบชาวโลก อีกละอีกละ หรืออยากจะมีโอกาสไปท่องเที่ยวที่โน่นที่นี่ เหมือนอย่างกับคนอื่นเขาบ้าง เพราะตั้งแต่เล็กจนโต ตัวลูกก็ไม่เคยที่จะได้ไปเที่ยวที่ไหนเหมือนอย่างกับเด็กคนอื่นๆเลย โอ้ เป็นสามเณรนี่นะบวชตั้งแต่เป็นสามเณรกระทั่งเป็นพระมหาเถระ ถือว่าชีวิตนี้มี บุญ สั่งสมมามากบุญเก่ามาก เป็นผู้มีบุญมีบารมีทีเดียว ถ้าใครได้เป็นอย่างนี้เลยจ้ะ เออเนี่ยครูวิจัยได้คุยกับพระลูกชาย ลูกมหาที่บวช ตั้งแต่เป็นสามเณรนะจ๊ะ จนกระทั่งท่านได้ประโยคเก้า แล้วมาเรียนต่อประโยคสิบ พอท่านเข้าถึงประโยคสิบภายใน มีความสุขมาก ท่านชอบมานั่งก่อนเพื่อนเลยนะ พอครูวิใหญ่เดินไปนั่งเก้าอี้ท่านก็จะส่งรายงาน หลวงพ่อครับผมมีความสุขอย่างเลย ผมมีความสุขมากไม่ใช่อทุกขมสุขานะ ไม่ไม่ใช่ไม่ เออ พูดคล้ายๆแม้ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์อย่างพระมหากัปปินะ แต่พูดอย่างเงี้ยผมนึกอยากมานั่ง ธรรมะเรื่อยๆเลย นั่ง แล้วยิ่งนิ่งไปแล้วโอ้ มันสุขจังเลย ท่านก็โอ้เกี่ยวเรื่องความสุข แล้วก็ปลื้มที่ได้บวชตั้งแต่เป็นสามเณรเรื่อยมา จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย บอกลูกเอ้ยก็ มีบารมีมากกว่าอย่างนี้แหละ ให้มีบารมีให้ตลอด ไปถึง วันสุดท้ายเถิด จะเป็นต้นบุญต้นแบบให้ดีกับผู้ที่มาภายหลัง และเป็นความปลื้มยิ่งกว่าปลื้มไว้นิรันดร์อีก เมื่อความคิดเช่นนี้ได้เกิดขึ้นมาในใจของตัวลูกในภพชาตินั้นบ่อยๆเข้า ในสุดตัวลูกก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยความเข้าใจของตัวลูกในช่วงนั้นว่า คือตอนนั้นเนี่ยนะ ภพชาติต่อไป นี่ไม่ได้หมายถึงภพที่ผ่านมานะ ขอให้ ตัวลูกได้มีโอกาสผ่านชีวิตในทางโลกอย่างเด็กๆคนอื่นเขาบ้าง และเมื่อตัวลูกเติบใหญ่เป็นหนุ่มแล้วก็ค่อยมาบวชในภายหลัง มันก็คิดตามภาษาเด็กๆ ทำไมไปคิดอย่างนั้นเนาะ เอ๊ะชาตินี้บวชเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะ แต่แม้ว่าตัวลูกในภพชาตินั้นจะมีความคิดดังกล่าวเกิดขึ้นมาในใจก็ตาม แต่ตัวลูกในภพชาตินั้น ก็ไม่เคยคิดที่จะลาสิกขา สาธุจ้า ออกไปใช้ชีวิตแบบคฤหัสถ์เลย โดยตัวลูกก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่เป็นสามเณรเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงคราวที่ตัวลูกมีอายุครบบวช ตัวลูกก็ได้ออกบวชเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา สาธุเจ้ามีบุญมีบารมีเนาะ อย่าไปอธิษฐานอย่างนั้นสิ มันต้องอธิษฐานต้องบวชตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะ และเมื่อตัวลูกได้พบชาตินั้นได้บวชเป็น พระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนาแล้ว แต่ความรู้สึกนึกคิดที่ยังติดค้างคาอยู่ในใจของลูกมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นสมณเณร คือความรู้สึกที่อยากจะไปเปิดหูเปิดตายังสถานที่ต่างๆนี่เอง จึงทำให้ตัวลูกได้ขันอาสาออกไปช่วยงานเผยแผ่ธรรมะของหมู่คณะที่ต่างแคว้น อ๋อ นี่นะ อ่ามันก็มีเหตุผลอ๋อนี่นะอ๋อตอนนี้ก็เตรียมไว้สองร้อยแปดประเทศ อ๋อเอาโลกใบนี้มาหมุนเลยนี่นะว่าเราอยากจะไปแคว้นไหน หลับตาแล้วก็จิ้มจึก เออนี่เนาะ แล้วมาถึงเวลาที่ตัวลูกในภพชาตินั้นได้มีโอกาสออกจากบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อไปเผยแผ่ธรรมะยังแคว้นต่างๆจริงๆ ตัวลูกก็มีความรู้สึกที่อเลิศเต้เบิกบานและดีใจอย่างสุดขีด ที่ตัวลูกจะได้มีโอกาสไปเยือนสถานที่ใหม่ๆ ได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆที่หลากหลาย ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่างและก็ได้ขบฉันอาหาร ที่มีรสชาติแปลกใหม่สมดังความตั้งใจที่ติดอยู่ในใจมานานเป็นต้น อ๋อ ชอบอาหารแปลกๆเนาะ อ๋ออย่างนี้เองนะ และด้วยความรู้สึกเหล่านี้เองยังทำให้ตัวลูกรู้สึกสนุก และก็มีความสุขในการทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะในดินแดนต่างๆเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวลูกในภพชาตินั้นก็สามารถทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะนี้ได้เป็นอย่างดี โอ้สนุกเลยนี่ อร่อยทุกสถานที่ นี่นะ ระวังนะไอ้ก้อนกลมๆเวลาไปญี่ปุ่นนะ สีมันเขียวๆเหลืองๆนะ มันอยู่ในถ้วยเขาบอกถ้วยละคำ ระวังนะลูกนะ ครูใหญ่ไปเจอมาแล้วนะ เรียกอะไรนะ อาวาซาบิวาซาบิ ศึกษาให้ดีนะลูกเนาะ เดี๋ยวเหมือนขี่จรวดนะ <laughs> ถึงแม้ว่าตัวลูกในภพชาตินั้นจะรู้สึกอเลิศเบิกบานและสนุกสนานกับงาน เผยแผ่ธรรมะในดินแดนต่างๆมากมายเพียงไรก็ตาม แต่แต่แต่ตัวลูกก็ยังไม่ลืมว่า แต่ลูกยังมีงานที่สำคัญที่สุดงานหนึ่งที่ ไม่มีใครสามารถทำแทนตัวลูกได้ ซึ่งงานที่ว่านั้นก็คืองาน หยุดนิ่งภายใน นั่นเอง ตรงนี้ใครทำแทนให้ ไม่ได้นี่นะจ๊ะต้องทำด้วยตัวเอง ถ้าหยุดได้ก็ไปที่ไหนได้ทุกหนทุกแห่ง อย่างมีความสุขเลยนี่นะจ๊ะ ดังนั้นเมื่อลูกไม่ลืม งานที่สำคัญตรงนี้ จึงบำเพ็ญสมณธรรมควบคู่ไปกับการทำ กิจวัตรกิจกรรมของตัวลูกไปด้วย และแล้วในที่สุด ความเพียรตัวลูกก็ได้ผลิดอกออกผล คือตัวลูกเองสามารถทำใจหยุดใจนิ่งและก็เข้าถึง พระธรรมกายที่ชัดใสสว่างได้ในที่สุด โอ้ถึงพระธรรมกายทั้งคู่เลยเนอะ ในพุทธันดรที่ผ่านมาเนอะ เมื่อตัวลูกในภพชาตินั้นได้เข้าถึงพระธรรมกาย ที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายในแล้ว ตัวลูกก็รู้สึกว่า พระธรรมกายเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และประเสริฐที่สุด แล้วความรู้สึกมหากรุณา คือปรารถนาอยากจะให้ทุกคนในโลกเข้าถึงความสุขเช่นนี้ ก็ได้เกิดขึ้นมาพร้อมกับการเห็นและการเข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่และเกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะเป็นความรู้สึกที่อยากให้คนอื่นเขามีความสุขเช่นนี้บ้าง เขาจะได้พ้นจากสภาวะที่เขาเป็นอยู่ นี่นะจ๊ะ และเมื่อความรู้สึกมหากรุณานี้เกิดขึ้น ตัวลูกในภพชาตินั้นจึงได้ตั้งใจทำหน้าที่ เผยแผ่ธรรมะด้วยความสุขสดชื่นเบิกบานใจแล้วก็ สมัครใจโดยที่ไม่มีใครบังคับเลย และในระหว่างที่ตัวลูกในภพชาตินั้น กำลังทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะอยู่นั้นเนี่ย ตัวลูกก็ได้ไปปะ หรือไปเจอ กับพระภิกษุหนุ่ม รูปหนึ่ง ที่ตัวลูกรู้สึกถูกชะตา ชีวิตมากเป็นพิเศษ <laughs> ถูกชะตาชีวิต มากเป็นพิเศษนะ โดยที่พระภิกษุรูปนี้จะเป็นภันเตของตัวลูก เลยได้บวชเป็นพระภิกษุก่อนที่ตัวลูกจะบวช ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัวลูกรู้สึกถูกชะตากับพระภิกษุ รูปนี้เนี่ย ทั้งนี้ก็เป็นเพราะพระภิกษุรูปนี้เนี่ย มักจะชอบสรรหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ตัวลูกฟัง ซึ่งตัวท่านก็สามารถเล่าเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างสนุกสนานและเปี่ยมไปด้วยสาระ ซึ่งก็ถูกกับจริตอัธยาศัยของตัวลูกในภพชาตินั้น ที่ชอบเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนั่นเองนี่เนาะ และในสุดวันเวลาแห่งความคุ้นเคยก็ได้หล่อหลอมให้ตัวลูก กับพระภิกษุรูปนี้มีความสนิทสนมและคุ้นเคยกัน จนกลายเป็นคู่บัดดี้ หรือเป็นคู่หูคู่ซี้ พระพี่เลี้ยงกับพระน้องเลี้ยง ที่มีความรักความผูกพันกันเหมือนอย่างกับเป็นพี่เป็นน้อง ที่เกิดตามกันมาเลยทีเดียว นี่นะ เออดีจังเลยเนาะ ซึ่งพระภิกษุรูปนี้ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนเลย พระท่านก็คือ อดีตวิศวกรโยธา กุลบุตรผู้เอาการเอางาน ซึ่งต่อมาในพุทธันดรนี้ ก็คือพระวิชาแห่งลูก ในภพชาติปัจจุบันนี้เอง ดังนั้นด้วยความรักความผูกพันที่ตัวลูกทั้งสองได้มีให้แก่กันและกันนี้เอง เมื่อมาส่งผลร่วมกับผลแห่งบุญต่างๆที่ตัวลูกทั้งสอง ได้มีโอกาสสั่งสมบุญสร้างบารมีร่วมกันในพุทธันดรที่ผ่านมา จึงเป็นผลทำให้ตัวลูกทั้งสองได้มาเกิดเป็นพี่น้องกันใน ภพชาติปัจจุบันนี้เอง ซึ่งในพุทธันดรที่ผ่านมาทั้งตัวลูกและพระพิชาตัวลูก ก็ได้ตั้งใจทุ่มเทสั่งสมบุญสร้างบารมีกับหมู่คณะ ไปตราบกระทั่งตัวลูกทั้งสองหมดอายุไข เมื่อตัวลูกและพระพิชาตัวลูกละอัตภาพจากโลกนี้ไปแล้ว ด้วยความรู้สึกปลื้มปิติใจในบุญที่ตัวลูกทั้งสอง ได้ทำหน้าที่เป็นผู้ให้ ธรรมะหรือเป็นผู้ให้แสงสว่าง แก่มวลมนุษยชาติอย่างมากมายนี้เอง จึงทำให้ใจของตัวลูกทั้งสองผ่องใส สว่างไสวและปลื้มปิติใจเป็นอย่างมากว่า ตัวเราได้ใช้กายหยาบนี้สร้างบารมีอย่างคุ้มค่า แล้วตัวลูกสองก็ได้เดินทางกลับสู่ดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ได้อย่าง สง่างามและปลื้มปีติใจตลอดเส้นทาง คือตั้งแต่ก่อนออกจากกายหยาบจนกระทั่งไปถึงดุสิตบุรีเทวโลกนั่นเอง
ณดินแดนงดงามแห่งสวงสวรรค์ ดุสิตบุรี เรา เรานักรบกล้า ตามพ่อมา สร้างบารมี ทุ่มเท สุดหัวใจ สร้างโลกแก้วที่สวยสดใส เรา ต้องรวมพลัง ร่วมใจกันสานฝันยิ่งใหญ่ จับมือตามพ่อไป ถึงจุดหมายที่สุด แห่งธรรม ดุสิตบุรีณวงบุญพิเศษแห่งนั้น ดุสิตบุรี แดนสวรรค์เรื่องรองสวัย ช่างงามตระการทิพยวิมานวิจิตรโอฬารบริวารเรียงราย ตอนรับ ผู้เป็นนายด้วยใจรักภักดียิ่งชีวิตดุสิตบุรี ดุสิตบุรี ที่ตรงนี้ แสงธรรมอำไพ
จากเรื่องราวสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลก ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้กันมานี้ ก็สอนให้เราได้รู้ว่า ทุกๆชีวิตล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมทั้งสิ้น และชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนั้น เป็นชีวิตที่ไม่ปลอดภัยเลย ดังพุทธโอวาทที่ว่า สังสารวัฏนี้หาเบื้องต้น เบื้องปลายได้โดยยาก สัตว์ผู้พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆ และการเกิดบ่อยๆนั้น ตถาคตกล่าวว่าเป็นความทุกข์ เพราะสิ่งที่ติดตามการเกิดมานั้นก็คือ ความแก่ชรา ความเจ็บปวดทรมานและความตาย อีกทั้งยังต้องประสบกับความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ต้องประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ความโศกความคร่ำครวญทุกกายทุกใจและความคับแค้นใจ ดังนั้นเราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ศึกษาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่งมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง เพื่อที่เราจะได้ดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องและดีงาม ด้วยความไม่ประมาท อีกทั้งจะได้ตั้งใจสั่งสมบุญสร้างบารมี แล้วก็ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นละชั่วทำดีทำจิตให้ผ่องใส ทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น จงอย่าท้อถอยในการสั่งสมบุญสร้างบารมี และจงอย่าคิดว่าบุญของเรามีเยอะแล้ว เพราะตราบใดที่เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เราจะประมาทไม่ได้เลย จะต้องสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งถ้าหากเราทำได้เช่นนี้เนี่ย ชีวิตการสร้างบารมีของเราก็จะได้อยู่รอดปลอดภัย และก็มีชัยชนะในเส้นทางการสร้างบารมี ไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม สำหรับสเก็ตข่าวสั้นทันปรโลกของโยมพ่อรังสรรค์เดชดำรงก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้